สบายดีพี่น้อง แล้วแหละ หนูเองค่ะหนูเอง สบายดีจ้ะพี่น้อง
ฮะ คนแล้ว เมื่อยร้ายเลย
เอา จะลงไปเบิ่งพี่น้อง แม่อาเต้มาหดมาสงพ่อใหญ่พามกับยายเงิงพี่น้อง
กินได้นม
ไปพี่น้องลงไปเบิ่งอยู่ตาราง
ไม่ไม่ไม่นั่งเลย
พริกแป๊ก พี่เราเก็บพริกพริกแป๊กไป พี่เราเก็บพริกแป๊กไป
อ่าเด้ออ่ะ
พริกแพ็ก
มื้อนี้เนาะ
พริกแดง
มืองามยามดีและปีใหม่ได้เนาะสุขภาพปีใหม่ต้อนรับเอาสุขภาพปีเก่าต้อนรับปีใหม่ได้ น้องนุ่งพร้อมลูกลูกเต้านี่แล้วมีคันหามาสมบัติสมมาป้ากับลุง และอันให้อยู่ดีเมี่ยงอยู่เย็นเป็นสุขผิดพลาดพละตรงนี้และผ่านมาเนาะวาจาเนาะสิ่งที่บ่ถูกต้อง แต่ต่อแต่ แต่แต่ผ่านมาเนาะแต่อดีตหรือว่าอนาคตภายหน้าหรือว่าปัจจุบันนี่กะโอซีให้น้องให้นุ่งได้ให้ลูกให้หลานให้อยู่ดีเมียงอยู่เย็นเป็นสุขได้บ่ให้มีบาปมีกรรมเอื้อไปเป็นโปงโปงใส่
ได้กินได้
ลูกให้หลานให้น้องให้นุ่งดีมีแห้งอยู่เย็นเป็นสุข
น้อง
สุขภาพ
อยู่ดีมีแห้งคือกันลูกหลานกันเลยให้อยู่ดีมีแห้งคือกันเบิดทุกคนทุกคน แม่ยังเนาะเสียยังเนาะ
เราสู้ซีแซ่
เอ้ย
เออบักเขือเทศ
ใส่ให้ลูก ให้หลานให้น้องให้น้องให้มาให้
แล้วจะว่าสิให้นั่งช่วย
มาติน
สิให้นั่งชีวิตเตรียมลง
สุขภาพเข้มแข็งเด้อ
ลงไปหดท่าจะนี่นั่ง ไป
ป้าอะ
ไปหดท่าเด้อ
มาให้ยืนสุขภาพเข้มแข็งเด้อผมใส่ ให้น้องให้นุ่งให้ลูกให้หลานนะ
สาธุ
อืม
สามอันเนอะ
ดีไม่แห้งคือกันเด้ออ่าสุขภาพแข็งแรงแหละขอเคนเอ็นหายกับไปนำปีเก่าเก่าแล้วปีใหม่นี่ให้มีแต่เฮงเฮงรวยรวย
เดียว
เอออ้าว
นี่ถึงรวย
อ่านี่นางคือการอ้าว ให้อยู่ดีมีแห้งเด้อขอเคนเอ็นหายกับไปนำปีเก่าแล้ว
ไปให้แม่
ปีใหม่นี่ไปใช้กะให้มีแต่โชคแต่ลาภอ้าวให้เฮงเฮงให้ถือเลขดูดูกว่าเก่าเด้อบาทนี่ เฮงเฮงรวยรวย
มาจะได้
โอ้
อ่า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 เบิ่งเบิ่งที่ฮดให้อยู่ดีมีแห้งบักหลานี่อุ้ยเจ้า เอออ่ะอันค้าเก้ๆก็ให้แข็งแรงเด้อบักหลาเด้อ
แข็ง
ให้อยู่ดีมีแห้งและเฮียนเก่งๆเด้อให้ได้เป็นเจ้าเป็นนาย
บ่มักดอกคุณ
บ่มักดอกคุณบ่ มักแต่ดอกหยังลูก
คุณทนได้หัวใจว่าชูจะคนเรื่องหัวใจกูหนัก
ขอหดแน่ขอหดแน่หดอยู่บ่
ตามไปต่อสิไปหา
มาหดน้ำเขา
เอาหดไม่เถ่ามาเด้อกำลัง
แล้วแล้วพี่น้องหาก็ลงมาแต่ หดสงธาตุพี่น้องเอ้ยแต่บ่ได้ถ่ายคลิป และหดธงศาสตร์พ่อใหญ่อยู่บ่อนอันจัวดาวเพิ่นบวชนั่นแหละพี่น้อง บ่าวดาวบ้านนาแหละพี่น้อง วัดนั่นแหละพี่น้อง แล้วแหละพี่น้องคอกงัวเฮา
เดียว
มือเดียวกันเห็ดเนาะ พออยู่แล้วสำนี่
บ่หาผู้ว่ากี่เช้าอีกเนาะ
อืม
ก็คือบ้างที่เช้าอีก
สำนี่แล้วพออยู่แหละงัวก็
น้องให้แรงเขา
อืม มันก็แล่น
มันยังพุ่งหัวก็ได้มันกายหัว
อืม พอดีแหละพอจะเหตุกายไปมันจังบอกเขามาเคาะออกมัน
อืม
แล้วอะไรพี่น้อง ไผก็จูดป่านะบ่ลูกอยู่เบิดมือพวกแซงหุ่นๆมันแจ้งพี่ปอบ
ซื้อขาดซื้อเอาเมื่อให้พ่อม่วงคน
อันนี้ ตังเงียง ตังเงียงสิเอา
เอ
เออ
หลายตื่นร่มใจหมางลง
อืม
ว่างก็คือปืนเด้อครับ แล้วเราออกจับปากเราเลยนะ
เออ ตูดเหล้าแห่งจังป่างค่ะแกะปลาตูดไว้บนได้อย่างไว้เบิ่งป่ะ
พูดแล้วคือหัว
ลูกไผ่มีเงื้องเห็ดกินพี่น้องบรรยากาศยามแรง หลังจากที่มาแต่หดธาตุแล้วก็ แม่อาเต้กับยายเขียวมาหดทรง แม่เงื้องกับพ่อใหญ่พามแต่ว่าเฮายังบ่ทันไปหดทรงเราซ้ำค่ำๆจังสิไปพี่น้อง อืมพี่กายเนี่ยหดได้
โอ้โหโอ้โหเลย
อืมพี่กายนี่ใช้เงินนั่นสามแสนบ่พี่กายนี่ ปีนี้ย่าน สอดอยู่
ไปดู
เราก็พื้นว่าเราก็บ่ได้ได้น้ำดอกพี่น้องเลยแต่ว่าเฮาก็อยากใส่ให้อันนี้ มันเป็นเทศกาลเนาะเฮ้อ
ผมเพียงข้ามนี่ก็เห็น
ถมดินนะ
อ๋อ
ต้องได้ถมขึ้นอีกบ่เนี่ย
ว่าต้องเพียงข้าม
บ่ถมบ่ได้ติ
ได้แล้ว
มันจะเป็นน้องบ่
ระบบวันได้ทางเราเต็มหมดเลย นั่นแต่ขาวนี่
โอ้ยเฮาย้ายเหล้าไปโหลดเขานี่ก็ได้อีพ่อ
โอ้ยเขา
เฮ้ยตะกี้แนมเบิ่งดินเอาเจาะอยู่ย่านมีแต่ย่านดินบ่พอย่านแต่มันบ่อันนั้นหน้าเฮือนเฮานี่อัน รถใหญ่เขาก็ได้พี่แลนเขามาพี่สบาย
ว่าง
อืมอันนี้ก็หมางเป็นเดิน
ว่างกับไก่นะ
ข้อไก่อย่างมันนะพ่อเอ้ย คันเฮาบ่มีแผนการเฮ็ดหยังมันอยู่นี่แหละบ่เป็นหยังดอก ว่าพื้นยามดำหน้าเฮากันน่ะนี่เฮ็ดอันอ้อมมันนี่ตะข่ายอ้อมไปหา ให้มันอยู่
อ้อมหัวเอาแล้ว
บ่ให้มัน บ่แล้วบ่แล้วจังเอา คันบ่ไปตาเอาออกก็บ่เอาออกไว้อยู่นี่แหละ
ผมว่าคนออกไปชมหมด
ถมเดินบ่
แค่เอาไปที่ฝุ่นออกไปชม
เราเราใหญ่ไปหันบ่ใหญ่ไปแจ้หัน
โอ้ปีแล้ว
ดินนี่ยังสิได้เอาอยู่พี่น้องเลย ขันต่ำมาแม่นเจ็ดโหลดโลด หาโหลดถึงเจ็ดโหลด ผู้เนาะใกล้ฮอดเดือนสิบสองจังง่ายก็ได้เนาะ
โอ้เดือนสัปดาห์แล้วแล้ว
เออใกล้จะได้ข้าวใหม่ผู้นะพ่อ ง่ายแล้วก็ยามันก็คักแล้วก็ อืม
จะมากใหม่นะ มากก็เป็นดอกนี่เขามา เรียนใบแบบมันสิชอบผมดีทุกขับทุกขับทุกแก่บุปริยาแล้ว
เออเจ้าอยากเฮ็ดใหม่ อยากเฮ็ดมันเจ็บๆ พอดีแล้วเพอเฮือนนี่มันบ่เฮือนเฮานี่หนามันนี่บ่สูงบ่ต่ำบ่ใกล้กับหนทางสำนี้พอดี คิดตะไผก็
มันก็สิออก
อืม คิดตะไผก็พอดีแหละ
น้อยว่าแบบนี้นะ ว่าเฮือนเราบริษัทได้ฮะ ความยาวเนี่ย ยาเพ่คาดไว้ยา
เจ้าสิก่อผู้เดียวเจ้า
อ่า
เจ้าสิไหวติ
บ่ลื่นดิ บ่ลื่นแล้วผมละเอียด
เฮือนเฮาปันหันหน้าออกพี่เนาะเฮือนแม่บักเต้ปันหันออกพุ่นว่าพื้นว่านะ
พวกตะเวน
บ่ควงแต่ว่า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 พื้นไอ้นะนี่ว่าวัน ว่าพื้นอันใกล้หน้าทางนี่นะของเฮาใกล้กลัวเนาะข้างทางนี้ข้างทางทางน้อยนี่
อืม
ห้องแม่บักเต้บัด ออกพุ่น หันหน้าใส่ทางไงของเฮาปันหันหน้าใส่ทางน้อยพี่น้อง
พวกตะเวนบ่ได้บ่นนะ
<coughs> พอดีแล้วหนาเฮือนจำนี่นะ ว่าพื้นว่าเอายับขึ้นมาสำนี่นะคันเอายับลงโพดนะมันสิตกไข่หน้ามันสิตกไปไกลอีกพู้นแหล้วผมมันสิตกไปอยากกวมขอกงัวพอ
เพื่อที่ทุบละ ที่ใหม่
ถูกมันเห็นยัง
พอแล้วเอาดินใส่มันก็อยากเพียงแล้วเนาะ
อืม วางแผนพี่น้องเลย
แล้วลง
เอาเหล้าออกแห่งหน้าบ้านนะแห่งกระกวางแล้วบ้านนี้
เออปูแป้นภาคแป้น
จัดงอกจัดงานสบาย
แป้นนะ รอบนี้ก็บ้างออกข้างว่าย งามหรือเปล่า
เออเติดแล้วแหละ
แล้วก็ไก่ออกแห้งพวก
อืม มันก็บ่ใกล้กับน้องปานใดเนาะ
อืม
น้องนี่ก็ไหวแหละพี่น้อง
มามามาที่ห้อง เที่ยวเที่ยวที่ห้องละ โอ้ได้เรามันจะใกล้น้องพวก
มันไกลน้องโพด พอดีแหละนะนี่นะ
แล้วขึ้นเทิงคนเนี่ยแล้วนี่
พอดีเลยนะพอกะถือเลยนะสำนี่นะนี่ พอดีงามเลยเพื่อนนะ ต้นนี้แหละนี่แห่งก็ใกล้ทางกัวของเฮานี่ต้นนี้
ดูเรื่องว่าพี่ มันสิน้อยโง่แล้ววะพอดินออกแล้วเท่แล้วมึงรู้ ตึก นอนผู้เดียวย่านผีหลอก
โอ้ยพี่ได้ใจชิมาหลอก
คือดินจะ
สามพันก้อนนี่ เอาอีกจักสามพันก้อนบ่มาก่อขึ้นน้ำบ่ ถ้าเฮ็ดเทื่อเดียวมันก็บ่อยากได้เนาะคันมีเงินก็คอยซื้อทยอยเขานำแม่นอยู่ หากตอนนี้ยังบ่มีทยอย
ว่างเรื่องใจขึ้นจอดรถขึ้นไว โอ้ขึ้นมาแล้วก็นั่ง
พอดีงาม เฮาเบิ่งคักเฮาเบิ่งแหละเฮาสังเกตแหละหน้าทางกับอันนี้น่ะพอดี
เงื่อนกับผู้ดีนะสัม
พอดีเออพอดีงามบ่ใหญ่บ่น้อยแต่ละอย่าง
เอารถแล่นมาจอดอยู่ใน แล่นมาวิทย์แอร์
อืม
ห้องชั่วโมงลงมาเลย
อืม เดี๋ยวพี่น้องสิถามพี่น้องต้อนรับสมาชิกใหม่พี่น้อง เอฟ ไอ พี่น้องของอันอานน้องยูกิพี่น้อง บ่แม่นอาวเลยพี่น้องอา เพิ่นซื้อแล้วเพิ่นมาฝากเมียนพี่น้อง บ่ค่อยสู้ได้ขี่ของเขาเด้อพี่น้องเดี๋ยวเขาไว้ในเฮือน เดี๋ยวสิถามว่าซะซุยรถไผเพิ่นสิว่า
ว่างรถขี่เรื่อย
รถอาน้องยูกิเด้อพี่น้องเขาเจ้าเขามาฝากเมียนพี่น้องเลย ก็บ่ใหม่เลยพี่น้องเก่าเลยแต่เฮิงเลย <laughs> มันบ่แม่นของเฮาก็เลยบ่ได้ถ่ายลงพี่น้อง รถน้องสาวเบาใจพี่น้องเอ้ย ไปกรุงเทพผัวผัววางหั่นละพี่น้อง ซื้อรถเมียนแล้วมาฝากเมียนฝากเมียนน้ำอาย โอ้ยสำนี่แหละเด้อพี่น้องเอ้ยเพลง <laughs> อ่อยๆอยู่